ช่วย ยังเหมือนเดิม ทำดีๆดิโอ้โหเดินติดตลอดเลยมันต้องไปแบบทีเดียวไม่ทันติดไง วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย ใจ จะ
มาจนได้
ตลอดเลย
แตกหึ่มเลย ต้องไปง้อมัน นี่ ธานี
ตกใจหมด
สวยจังเลยวันนี้
นี่ไม่ต้องมาปากดีนะ
วันเดียว
เจ้าพี่
จ้า
ทำไมเจ้าพี่ทำแบบนี้นะฮะ
ทำอะไร
ไหนบอกว่ารักของฉันได้แค่คนเดียวไงแล้วผู้หญิงสองคนนี่เป็นใคร
ก็
ถามว่าเป็นใคร
รู้จักหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้จัก
ก็ไม่ต้องรู้สิ
เจ้าพี่ผมฉันถามจริงๆเถอะสามคนนี่ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ไปไกลๆของฉันเลย
เฮ้ย ไม่ผลักสิ
โอ้โห
เดี๋ยวล้ม
หน้าซ้ำ
ราณี
ไปไกลๆเลย
เป็นอะไรอีกเนี่ย ใจยากจัง
เจ้าชู้นะ
ง้อคนอื่นก็ได้
ยังไงก็ไม่เห็น
ไปไหน
ไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ย จ๊ะเอ๋
อ้าว อยู่นี่เอง
อยู่นี่เพคะ
จะแต่งงานหรือเปล่าวาสนา
ไม่แต่ง
จะแต่งกับใครล่ะ
ผมฉันมีแฟนแล้ว
แฟน
ใช่
แฟนใครใครแฟน
ก็พี่บุญนำไงเหรอเพคะ
บุญนำ
ใช่
ไอ้บุญนำเด็กวัดเนี่ยนะ
อ้าวพระองค์รู้ได้ไงเหรอเพคะ
โธ่ เป็นเพื่อนขนุนมัน
อ๋อ
พอเคยจะได้ยินอยู่
ไงหม่อมฉันก็ไม่แต่งหรอกเพคะ
ไม่แต่งใช่ไหม
ไม่
ทำไมนะกับเจ้าไม่แต่งแต่งกับเด็กวัดตามใจแล้วกัน นี่
จับมาทำไมเนี่ย
ก็จะมาแต่งงานนะสิ
บอกว่าไม่แต่งไงเล่า
ทำไมไม่แต่งล่ะ
ไปแต่งกับพี่กิตนะ จับผมฉันมาแล้วรถเบนซ์มันจะกินนมใครอ่ะ
เอ๊ะกินนมยายอยู่บ้านนั่นแหละ ท้องเสียแล้วมั้ง
ไม่ต้องเลยฉันไม่แต่ง
นี่ ฟังก่อนนะ นุ่นนุ่นนุ่นนีหนา หนันในไงอยู่ด้วยกัน
ไม่แต่ง
ไม่ดีเหรอ
ไม่
จะแต่งกับไอ้นะไอ้โจรน่ะเหรอ
ไปเลย
ทำไม ตามใจแล้วกันแต่งกับเจ้าไม่แต่งคิดได้ยังไง
ไปเลย
เนี่ยตามจริง
ถามอะไร
มีเป็นแล้วเลิกเยี่ยวรถที่นอนหรือยัง
เลิกแล้วไปเลย
ไปฉี่รถลูกเองทำไม
ปากดี
นี่จะบอกให้นะ
ไปเลยรีบไปเลย
คนนู้นก็จะแต่งกับบุญนำ นุ่นก็จะแต่งกับกฤษณะ อยากจะรู้จริงๆเลยถ้าบุญนำเนี่ยโจกฤษณะตายขึ้นมา ดูซิว่าพวกเธอ จะไปรักใคร
ไปเลย